อ่า อันนี้ก็จะมาอธิบายในส่วนของ Stock Round นะครับ ใน Stock Round เนี่ยจะมีการซื้อหรือขายนะครับ อ่า เวลาซื้อเนี่ยเราซื้อได้แค่ใบเดียวนะครับ ได้แค่หนึ่งใบเท่านั้น ส่วนเวลาขายเนี่ยเราขายทีหนึ่งอะขายเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ย้ำนะครับว่าในหนึ่ง Stock Round เนี่ยเราจะซื้อได้แค่ใบเดียวเท่านั้น หุ้นแต่ละอันเนี่ยซื้อได้แค่ใบเดียวเท่านั้นไม่ว่าของอะไรก็ตาม เวลาเวลาขายเนี่ยอาจจะแบ่งขายหลายรอบก็ได้ สมมติผมมีอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ ผมอาจจะซื้อหุ้นของบริษัท อ่าสมมุติมีแบบนี้ อ่ารอบแรก รอบแรกผมขาย บี เอ็น โอ มันก็จะไปที่ Bank Pool ใช่ไหมครับ แล้วก็ผมอาจจะซื้อหุ้นตัวนี้มา แล้วที่เหลือเนี่ย ผมก็อาจขายแบบขายอีกรอบหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าจะแบ่งขายยังไง แต่เวลาซื้อเนี่ย เราซื้อได้แค่อันเดียวเท่านั้นนะครับ เวลาเราซื้อนะครับ คนที่ซื้อการ์ดไอตัวนี้เนี่ย ตัวของแชร์เนี่ย สังเกตว่าถ้าซื้อเนี่ย ซื้อใบแรกใช่ไหมครับ มันจะเป็นสองแชร์นะครับ แล้วก็มีคำว่า President นะครับ ซึ่งเราจะกลายเป็นประธานประธานบริษัทนะครับ อ่า พอเราซื้อใช่ไหมครับ เราจะกำหนดราคานะครับ ราคาของอ่าราคาของแชร์เนี่ย ของหุ้นเนี่ย อ่า ให้เราเอาโทเค็นของบริษัทนั้นนะครับ เอาเอา marker นะครับ เนี่ย marker สี่เหลี่ยมนะครับ อ่า จะสังเกตว่าตรงนี้มีช่อง มีช่องที่เป็นสีเขียวอยู่นะครับ ตั้งแต่ หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบหก แปดสิบสอง เก้าสิบ และ หนึ่งร้อย นะครับ เราจะกำหนดราคาเริ่มต้นของบริษัทนะครับ สมมุติผมกำหนดไปที่ หกสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ อีกอันหนึงเนี่ย ก็ mark ไว้ที่ หกสิบเจ็ด เหมือนกันครับ อ่า แล้วผมจะจ่ายเงินเท่าไหร่นะครับ อ่า ราคาตรงนี้เนี่ย กับตรงนี้ครับ ราคาของ พี เอ อาร์ ใช่ไหมครับ มันจะเป็นราคาของเวลาเราซื้อจาก ไอ พี โอ นะครับ จาก เอ่อ จากใน ในเอ่อกองกองปกตินะครับ แต่ว่าถ้าราคาตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบ เป็นราคาณตอนนั้นนะครับ ซึ่งจะเป็นราคาที่เราจะซื้อจากแบงก์พูนะครับ เวลามีผู้เล่นคนอื่นนะครับ ขายหุ้นนะครับ ราคาก็จะขึ้นอยู่กับบนนี้ครับ ซึ่งราคาตรงนี้มันจะขยับขึ้นลงได้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะคงที่เท่ากับตอนเริ่มเริ่มต้นแบบเริ่มต้นบริษัทนะครับ คนที่มี President นะครับจะเป็นเจ้าของบริษัทแล้วก็สามารถกำหนดราคาได้ เวลาจ่ายนะครับ สมมุติผมกำหนดที่ หกสิบเจ็ด ใช่ไหมครับกำหนดไปที่ หกสิบเจ็ด อ่า หกสิบเจ็ด นะครับ อ่า อันนี้คือราคา หนึ่ง หนึ่งแชร์นะครับ คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้เนี่ย คนที่มาซื้อเป็นคนแรกจะต้องบังคับนะครับ ซื้อสองแชร์ ซึ่งผมต้องจ่าย ร้อยสามสิบสี่ ครับ จ่ายไป ร้อยสามสิบสี่ ผมก็จะได้นี้ไป อ่า ถ้าเกิดมีคนอื่นนะครับ ซื้อ สมมุติซื้อเนี่ย แล้วมีหุ้นมากกว่าเรา สมมุติอีกคนหนึ่งมีหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม พอเขามีมากกว่า เราต้องทำการเปลี่ยนประธานบริษัทนะครับ ก็อันนี้ก็แลกกันนะครับ คนนี้ก็ถือ สามสิบ คนนี้ถือ ยี่สิบ นะครับ ก็ เอ่อ หุ้นเนี่ยจะถือได้ไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมทั้งหมดไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สังเกตตรงนี้ครับ ตรงนี้ เอ่อ ตรงกรอบม่วงๆมันจะบอกว่า เอ่อ จำนวน Certificate เนี่ยที่เราสามารถมีได้สูงสุดคือเท่าไหร่ เวลาเราเล่นสองคนอะไรเงี้ย สมมุติผมเล่นสี่คนใช่ไหมครับ ผมจะมีการ์ดหุ้นแบบเนี้ยอยู่ได้ทุกบริษัทนะครับ รวมกันคือ สิบหก ใบนะครับ มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ได้แค่นี้นะครับ อ่า ต่อไปเวลาเราขายหุ้นใช่ไหมครับ ไอตัวหุ้นตัวนี้เนี่ย ของประธานบริษัทไม่สามารถขายได้นะครับ จะขายได้เฉพาะหุ้นที่เป็นแชร์ปกติเท่านั้นแบบนี้ อ่า สมมุติเวลาขายใช่ไหมครับ ก็ขายเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เรา สมมุติขายทีนึงผมขายสองใบนี้พร้อมกันเลย ซึ่งราคาที่ขายได้เนี่ย ก็จะตามนี้นะครับ คือ หกสิบเจ็ด ผมขายสองใบ ก็จะเป็น เป็น เอ่อ ร้อยสามสิบสี่ นะครับ ก็จะไปวางในแบงค์พูลนะครับ เวลาขายเนี่ย คือหุ้นเนี่ยจะถูกขายได้ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุติก่อนหน้านี้มันมีอยู่ อ่า มีอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมจะขายอ่ะ ผมขายได้แค่ใบเดียว จะขายอีกไม่ได้นะครับ อ่า แล้วทีเนี้ยพอขายใช่ไหมครับ หุ้นตรงเนี้ยมันจะตกลงมาครับ พอมีคนขาย พอขายเสร็จปุ๊บ ผมก็ได้เงินหุ้นค่าหุ้นมา แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะลดลงมาด้านล่างนะครับ ตาม ตามจำนวนว่าเราขายไปเท่าไหร่นะครับ สมมติอันนี้ผมขายไปสองใช่ไหมครับ ก็จะเลื่อนลงสองนะครับ นี่ สมมุติว่าเลื่อน สมมติอยู่ช่องนี้แล้วเนี่ย สมมตินะว่าอยู่ช่องนี้แล้วมีคนขาย จะลงมาอีกไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้คือสุดขอบแล้ว ลงมาอีกไม่ได้ครับ ถ้าเกิดตาเนี้ยผมขาย คนหนึ่งอ่ะเขาขายหุ้นของตัวนี้ไปแล้วใช่ไหม บี แอนด์ โอ แล้วเขายังไม่ซื้อหุ้น แล้วเขาอ่ะอยากซื้อ บี แอนด์ โอ เขาจะไม่สามารถทำได้แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นการขายใช่ไหมครับ ราคามันตก พอซื้อก็จะเป็นเหมือนเราได้ในในราคาที่ถูกลงอะไรประมาณนั้น ก็คือไม่ได้ เขาต้องไปซื้อหุ้นตัวอื่นแทนนะครับ สมมติอีกคนหนึ่งเขาซื้อตัวของ บี แอนด์ เอ็ม ไปนะครับ เขาก็จะกำหนด กำหนดราคาเริ่มต้นนะครับ ว่าหุ้นมีราคาเท่าไหร่ ก็จะถ้าเกิดเวลาสมมุติว่ามีบริษัทอื่นเนี่ยเข้ามาอยู่ในช่องเดียวกันใช่ไหมครับ ถ้ามาทีหลังครับให้ซ้อนไว้ด้านล่างนะครับ แต่อันนี้ไม่ต้องสนใจอะวางไว้ด้วยกันเลยนะครับ ให้วางให้วางซ้อนไว้ด้านล่าง เดี๋ยวจะมีผลในส่วนของ Operation Round ครับ เรามาดูว่าหุ้นเนี่ยมันจะขยับขึ้นลงยังไงกันนะครับ มันจะขยับลงนะครับ ถ้าเกิดมีคนขายหุ้น แล้วก็จะขยับขึ้น ถ้าเกิดว่ามีคนซื้อหุ้น ซื้อหุ้นไปทั้งหมดแล้วอะจาก I I จาก ไอ พี โอ นะครับ อาจจะอยู่ในตลาด แล้วก็อยู่กับผู้เล่นส่วนหนึ่งนะครับ ขณะที่อีกอันนึงใช่ไหมครับ ก็อาจจะอยู่กับผู้เล่นนะครับ อ่ากรณีนี้เนี่ย บี แอนด์ โอ ใช่ไหมครับ จะไม่ได้จะไม่ได้เลื่อนแท็กขึ้นนะครับ แต่ว่า บี แอนด์ เอ็ม จะได้เลื่อนแท็กขึ้นนะครับ เพราะว่าหุ้นทั้งหมดเนี่ยอยู่ในมือของผู้เล่นนะครับ ถ้าเกิดอยู่ในในเอ่อในแบงก์เนี่ยไม่นับนะครับ จะไม่ได้เลื่อน หรือว่ายังมีหุ้นที่อยู่ใน ไอ พี โอ เนี่ยก็ยังไม่เลื่อนขึ้นเหมือนกันครับ แล้วก็ใน Operation Round เนี่ย มันจะมีการเหมือนเดินรถใช่ไหมครับ แล้วก็จะแบบจ่ายเงินปันผลให้ผู้ถือหุ้นอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดสามารถจ่ายเงินปันผลได้นะครับ จะมูฟไปทางขวาครับ ถ้าเกิดไม่สามารถจ่ายเงินปันผลได้ ก็จะมูฟไปทางซ้ายครับ พอมูฟจนสุดจนสุดขอบแล้วเนี่ย สังเกตว่ามีลูกศรใช่ไหมครับ ถ้าเกิดผมได้มูฟไปทางขวาอีกเนี่ย จะได้เลื่อนขึ้นแทนครับ แบบนี้ ก็จะเลื่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะครับ ขณะที่ถ้าเกิดมูฟไปทางซ้ายจนสุดแล้วเนี่ยนะครับ เราได้เราต้องเลื่อนไปทางซ้ายอีกเนี่ย เราจะเลื่อนลงมาเรื่อยๆครับแทน แบบนี้นะครับ สังเกตว่ามันจะมีช่องสีเขียวใช่ไหมครับ สีเขียวตรงนี้ ที่เป็นแบบราคาที่เราสามารถเริ่มต้นได้ แล้วช่องสีฟ้า สีเอ้ยช่องสีเทานะครับ จะเป็นเหมือนช่องทั่วๆไป แล้วก็จะมีช่องสีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีน้ำตาล ซึ่งจะมีผลพิเศษนะครับ อ่ะ เอ่อ ถ้าเกิดว่า เอ่อบริษัทเนี่ยอยู่ในช่องสีเหลือง สีส้ม หรือสีน้ำตาลนะครับ ไอ้ certificate เนี่ย คือไอ้พวกการ์ดพวกนี้เนี่ย เราจะไม่นับนะครับ ไม่นับในเอ่อ limit limit ตรงนี้นะ limit รวมทั้งหมดของบริษัทเราจะไม่นับมารวมด้วยนะครับ ถ้าเกิดอยู่ในช่องสีเหลือง สีส้ม หรือสีน้ำตาลนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่ในช่องสีส้มหรือสีน้ำตาลนะครับ เราจะถือหุ้นได้เกิน limit นะครับ ซึ่งก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์สามารถถือได้มากกว่านั้นนะครับ จากนั้นนะครับ เอ่อ สามารถซื้อนะครับ Certificate กี่อันก็ได้ จากใน Bank Pool นะครับ ของบริษัทหนึ่งนะครับ ซึ่งมี Share Value Token เนี่ย อยู่ที่พื้นที่สีน้ำตาลนะครับ อ่า ซึ่งการซื้อเนี่ยนับเป็นการซื้อ หนึ่ง Certificate นะครับ ไม่ว่าเราจะซื้อกี่ใบก็ตามสำหรับ เอ่อบริษัทที่อยู่ในช่องสีน้ำตาล ต่อมานะครับ บริษัทที่หุ้นถูก อ่า ถูกซื้อไปแล้วเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะเป็นการ float floated นะครับ บริษัท ไม่ไม่สนใจนะครับว่ามันจะอยู่ในแบงก์ไหม หรือว่าอยู่กับผู้เล่นนะครับ เอ่อ เพราะว่ามันเขาเรียกว่าถูกซื้อจาก เอ่อ จากเหมือนจาก ไอ พี โอ นะครับ ไป หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว มันจะเกิดการ floated นะครับ ก็ เอ่อ เขาจะได้ตัว charter คนที่เป็นบริษัทนะครับ เขาจะได้ชา charter ของบริษัทนั้นๆไปนะครับ แล้วก็เขาจะได้โทเค็นของบริษัทนั้นนะครับ เอาไว้มาแบบ เอ่อ ในการบริหารจัดการนะครับ แล้วก็จะมีเงินเริ่มต้นนะครับของบริษัท ซึ่ง เอ่อ จะเท่ากับ เอ่อ ตัว พี เอ อาร์ นะครับ คูณ สิบ นะครับ ก็เวลาตั้งบริษัทเนี่ย เรากำหนดเอ่อกำหนดไปที่เท่าไหร่นะครับ เราก็คูณ สิบ เข้าไป ถ้าเมื่อกี้กำหนดไว้ที่ หกสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ เงินเริ่มต้นก็จะเป็น หกร้อยเจ็ดสิบ ก็ ก็จะเอาเงินมาวางไว้บนช่องนี้นะครับ แล้วก็เราก็เอาโทเค็นมาวางนะครับ โทเค็นของบริษัทที่เป็นกลมๆนะครับ อ่า คนที่เป็น เอ่อ president ของบริษัทนั้นๆ ก็จะได้นี้ไปนะครับ แล้วก็บริษัทที่ floating แล้วเนี่ย เราจะสามารถเอาไปเล่นนะครับในช่วง Operation Round ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีครับ อ่า โน้ตไว้นิดนึงนะครับ อ่า รอบแรกเนี่ยของ Stock Round เนี่ย จะไม่มีการขายนะครับ ไม่มีการขาย แล้วก็หลังจากจบรอบเนี่ยนะครับของแต่ละ Stock Round เนี่ย หลังจาก player ทุกคนนะเลิกจะผ่านใช่ไหมครับ ก็จะจบ Stock Round แล้ว เราจะดูว่าผู้เล่นคนสุดท้ายเนี่ยที่ซื้อหรือขายตัวแชร์ใช่ไหมครับ เราจะดูว่าผู้เล่นคนนั้นเป็นใคร แล้วก็เราจะเอา priority card เนี่ยไปให้ผู้เล่นทางซ้ายของผู้เล่นคนนั้นนะครับ